สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ เกษตรบ้านแท่น หลังจากที่เรานำน้ำมารดประมาณ ห้าหก เที่ยวนะครับ แล้วก็ปล่อยว่างไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ไม่ได้มาดูเลย ปรากฏว่าน้องเขาแทบจะไม่ไหวนะครับ แดงหมดเลยทั้งแถว นี่นะครับ จากเขียวๆอยู่ก็แดงหมดเลย เพราะว่าอากาศร้อนมาก ทีนี้หนึ่งอาทิตย์ที่เขาแล้งอยู่ เราก็ไม่ได้มาดูสักที เลยเป็นสภาพอย่างนี้นะครับ ดีนะเมื่อวานฝนตกนะครับ ก็ตกค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะครับ ประมาณเกือบจะชั่วโมง ตรงนี้เมื่อก่อนเขียวๆอยู่ ตอนนี้เรียบร้อยเลย ไม่รู้จะเป็นยังไง เอาใจช่วยนะครับ ดินตรงนี้มันจะเป็นดินทรายครับ ถ้าแล้งนี่ก็จะแห้งเลยนะครับ เนี่ย จะไม่รอดแล้วนะครับ เนี่ย จากวันนั้นที่เรารดรดเอาน้ำมาช่วยก็ยังสดชื่นอยู่ยังเขียวอยู่นะครับ เนี่ย แดงหมดเลยนะครับ จะรอดหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน ถ้าฝนตกมาติดติดกันก็น่าจะไหวอยู่นะครับ แต่ถ้าฝนไม่ตกก็เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จะปลูกอะไรดีครับ สงสัยจะหนีไม่พ้นยูคาลิปตัสนะมั้งนะ ถ้าถ้าปลูกยูคานี่ลงทุนน้อยหน่อยนะครับ ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ ปลูกยูคาลิปตัส จะลงทุนไม่เยอะนะครับ ก็จะลงทุนครั้งเดียวแล้วก็ตัดไปได้อีกสามปี พอตัดได้ครบสามปีก็เอาดินมาถม <laughs> นะดินมาถมเลยนะครับ รถย่ำรถเหยียบไปเรื่อยๆเขาก็ตายเองนะน่าจะได้ไร่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ ไร่ไร่อ้อยของเราจะรอดหรือไม่รอด ก็ดูอีกทีหนึ่ง อากาศมันแรงมากเลยนะครับ ตรงนี้เห็นว่ามีน้ำอย่างนี้นะครับ ถ้าแห้งสักสอง ถ้าฝนไม่ตกสองสามสองวันสามวันนี่ก็เหือดเลย แห้งเหือดไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นลักษณะเหมือนที่เขินหรือเปล่าที่สูงไหมนะครับ ครับพี่เพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ